สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณกนกคุณสุวิทย์คุณจอมขวัญครับ
ครับท่านรัฐมนตรีครับเมื่อวานนี้ลงไปพื้นที่แล้วได้เห็นปัญหาอะไรนะครับที่เป็นเรื่องใหญ่ของพี่น้องประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากการสู้รบกันบ้างครับ
ที่เห็นก็คือพี่น้องประชาชนส่วนมากก็ยังมีความวิตกกังวลนะครับ ในการที่ต้องโยกย้ายจากบ้านเรือนมาอยู่ที่ จุดที่เราทำเป็นคล้ายๆศูนย์อพยพมานะครับ วิตกกังวลในข้าวของในบ้านเรือน เพราะฉะนั้นในช่วงกลางวันเนี่ยส่วนมากก็จะ มีผู้ชายกลับไปดูไปเฝ้าที่บ้านบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีถาวรซึ่งไปกับผมด้วยเนี่ย ก็ได้สั่งการให้ทางราชการเนี่ยมีหน่วยชุดชรบหรืออพปรหรืออาสาสมัครเนี่ยนะครับ เข้าไปดูแลบ้านเรือนทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะฮะ และพี่น้องประชาชนก็มีความคลายความวิตกกังวลในส่วนนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เขาอยากได้เพิ่มเติมก็คือพวกบังเกอร์พวกหลุมหลบภัย นะฮะเพราะว่าเขาก็วิตกว่าสมมุติว่าเหตุการณ์คลี่คลายในช่วงนี้แล้วเกิดมีอะไรขึ้นมาอีกเนี่ยนะครับ บางทีการอพยพยังไม่ทันการเนี่ยนะครับเขาก็ อยากได้หลุมบังเกอร์หรือหลุมหลบภัยอะไรต่างๆเนี่ยเพิ่มเติมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ปรึกษาหารือกับทางจังหวัด ก็จะได้จัดสรรงบประมาณไปดำเนินการช่วยทำให้กับบ้านเรือนพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะแถวบริเวณภูมิสลอนหรือว่าบริเวณใกล้เคียงแถวนั้นนะครับ
ครับ นะครับนอกจากนี้นะฮะเรื่องของบ้านเรือนราษฎรนะครับที่ได้รับความเสียหายนี่ บางบ้านนะครับทั้งหมดเลยนะครับบางที่ก็นิดหน่อยนะไม่รู้ว่าอย่างนี้การช่วยเหลือของภาครัฐจะทำได้ขนาดไหนครับ
เราก็ยืนยันกับพี่น้องประชาชนไปแล้วนะครับ ในส่วนที่บ้านเรือนที่เสียหายเนี่ยพอสถานการณ์คลี่คลายเนี่ย เราก็จะมีหน่วยงานไปซ่อมแซมให้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็พี่น้องก็ไม่ต้องวิตกกังวลอีกอันหนึ่งที่เขาวิตกกังวลแล้วเราก็ ทำความเข้าใจนะฮะก็คือ พี่น้องส่วนหนึ่งก็คือเขาปลูกยางพารากันแถวนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็เวลามีระเบิดมามีกระสุนมาตกเนี่ยยางพาราส่วนหนึ่งก็เสียหายนะฮะนอกจากบ้านเรือนแล้วเนี่ยเราก็บอกว่า วันนี้ก็จะได้นำเรียนในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี นะครับให้กระทรวงเกษตรไปดูแลในการเยียวยาความเสียหายของเกษตรกรนะครับที่เขาปลูก พืชสวนไร่นาต่างๆว่ามีอะไรเสียหายบ้างนะครับแต่บังเอิญช่วงนี้เป็นช่วงที่ เกษตรกรที่ทำนาข้าวอะไรต่างๆนี่เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็หมดปัญหาตรงนี้ไปก็จะเป็นเรื่องของยางพารานะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้ก็เราก็ไปให้กำลังใจเราก็ ไปยืนยันว่าอะไรที่เป็นความวิตกกังวลของพี่น้องประชาชนเนี่ยให้เขาสบายใจว่าเขาไม่ตกวิตกกังวลในเรื่องเหล่านั้นนะครับ ในส่วนของรัฐบาลก็คงพยายาม ทำให้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติให้ไวที่สุด เพราะพี่น้องเขาก็อยากกลับบ้านนะครับเพราะว่าอยู่ ในที่อพยพมาจะเป็นที่อำเภอที่โรงเรียนหรือที่วัดเนี่ย จริงๆแล้วมีกระจายไปหลายจุดนะฮะไม่ใช่เฉพาะที่ ที่ตรงอำเภอกันทรลักษ์ที่ศูนย์หอประชุมที่ว่าการอำเภอเท่านั้นนะครับ จริงๆกระจายไปตั้งเกือบ20กว่าจุดนะฮะ ในเขตส่วนมากก็จะอยู่ในกันทรลักษ์ หรือว่าถ้าบางส่วนที่อยู่ใกล้กับทางอุบลเนี่ย เราก็โยกย้ายไปใกล้ๆกับทางอุบลเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมาไกลถึง ตัวอำเภอกันทรลักษ์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
อืม ครับ
รัฐมนตรีคะดิฉันถามแทนในแง่ของความคืบหน้านะคะเมื่อเหตุการณ์ผ่านมา4วันแล้วเนี่ยในส่วนของรัฐบาลไทยมีการเตรียมการติดต่ออย่างคืบหน้ากว่าที่ผ่านมาไหมคะในการเจรจากับกัมพูชานะคะเพราะว่าดูเหมือนว่ากัมพูชาก็จะไม่ได้ตอบรับการเจรจาแบบสองฝ่ายเหมือนกับที่นายกทางของประเทศไทยเนี่ยยืนยันมาตลอดนะคะ
ครับจริงๆแล้วทหารในการเจรจาก็มีหลายระดับนะครับ
ค่ะ
ทั้งในระดับนโยบายในระดับ ผู้บริหารกระทรวงต่างประเทศรวมทั้งในระดับทหารในพื้นที่นะครับและเรียนยืนยันว่าทหารในพื้นที่เนี่ย ระดับแม่ทัพเนี่ยการเจรจาก็ น่าจะไปได้ดีนะครับในช่วงแรกตอนพอ เหตุการณ์เกิดวันที่4วันที่5ก็มีการพูดคุยกัน ที่ตอนเกิดวันที่6เราก็ดูเมื่อวานนี้คือวันที่7นะครับ อีกครั้งหนึ่งพอวันที่6เนี่ยเราก็ไป เจรจาเพิ่มเติมขึ้นมานะครับสถานการณ์ก็เมื่อวานนี้วันที่7ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คงตูอีกระยะหนึ่งว่าการเจรจาระดับในทหารในพื้นที่เนี่ย มีอะไรหรือไม่ซึ่งเมื่อวานก็พูดคุยกับแม่ทัพเนี่ยท่านก็บอกว่า ในช่วงเจรจาก็เป็นไปด้วยดีนะครับแต่ว่าพอ หลังจากผ่านมา เล็กน้อยเนี่ยก็มีเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาอีกเนี่ยนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ เมื่อวานเย็นวันที่6นะครับ ก็จะหนักหน่อยแต่พอช่วงกลางคืนเที่ยงคืนตีหนึ่งกับช่วงเช้า ในช่วงเช้าของวันที่7เนี่ยก็มีประปรายนะครับซึ่งท่านก็บอกว่า ก็มี คล้ายๆหลงเหลืออยู่บ้างนะครับประปรายก็หวังว่าหลังจากนี้ไปไม่น่าจะ มีอะไรเพิ่มเติมท่านก็ หวังว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่า
อืม
ท่านก็ยังพยายามที่จะเจรจาพูดคุยอยู่ตลอดในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ครับ
อืม
ในแง่นโยบายของภาครัฐด้วยนะครับก่อนหน้านี้ท่านรัฐมนตรีองอาจก็พยายามนะครับที่จะแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะฮะซึ่งกันและกันระหว่างไทยกับกัมพูชาแม้กระทั่งรายการข่าวเช้าก็เชิญท่านรัฐมนตรีกัมพูชาด้านข่าวสารนะครับมาออกรายการกับเราด้วยจัดคอนเสิร์ตนะครับได้มีการยกหูไปพูดคุยกันไหมครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับจะหาทางช่วยกันยังไงดีฮะ
จริงๆเริ่มตั้งแต่ เรื่องนี้ก็ต้องพูดตรงไปตรงมาว่าก็เริ่มตั้งแต่มีการจับ7คนไทยนะครับ ก็มีการพูดคุยกันมาอยู่เรื่อยๆนะครับจนสถานการณ์ บานปลายมาจนกระทั่งถึงขณะนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าสถานการณ์ มันเลย เลยจุดที่จะพูดคุยกันในระดับเรื่องของข่าวสารไปนะครับ แต่เราก็พยายามที่จะ ก็ยังต้องพยายามพูดคุยกันอยู่เพราะเราก็เชื่อว่า ถึงแม้จะมีเกิดการปะทะกันเนี่ยสุดท้ายเนี่ยการจะยุติการปะทะเนี่ยนะครับก็ต้องจบลงที่การพูดคุยกันให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของ ภาครัฐบาล เราก็ทำเกือบทุกช่องทาง นะครับในการพูดคุยกันแต่ในการพูดคุยเนี่ยก็ต้องมีท่าทีที่เหมาะสมในการพูดคุยด้วยนะครับ
อืมครับ
เพราะเราคงไม่ไปพูดคุยแล้วก็ ยอมอะไรกันไปทุกเรื่องนะครับก็ต้องดูว่าเขาทำอะไรแค่ไหนอย่างไรและเราควรทำอะไรแค่ไหนอย่างไร
อืม
อืม
เหมือนกับการปะทะกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผมคิดว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็ต้องเรียนยืนยันว่าเราคงไม่ได้เป็นฝ่ายที่จะไปเริ่ม
อืม
ก่อให้เกิดการปะทะกันขึ้นมาก่อน เพราะฉะนั้นในการพูดคุยก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องมีท่าทีที่เหมาะสมในการพูดคุยด้วยนะครับไม่ใช่เป็นการพูดคุยในท่าทีที่
ครับ
เราเป็นฝ่าย เสียเปรียบนะครับหรือเป็นฝ่ายที่
อืม
ทำให้เกิดปัญหาบานปลายขึ้นไปอีก
ครับ
หรือว่าเป็นการพูดคุยที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้ นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นการพูดคุยที่ดำเนินไปเนี่ยก็ผมคิดว่าก็ต้องเป็นการพูดคุยที่มีศักดิ์ศรีและก็อยู่ในความเหมาะสมนะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยการ ปะทะกันเนี่ย เราก็ต้องพยายามที่จะปกป้องดินแดนของเรานะครับ ให้อยู่ในความเหมาะสมเช่นเดียวกันนะครับเวลามีการยิงปืนเข้ามายิงกระสุนเข้ามาระเบิดเข้ามาเนี่ยทางทหารก็ต้อง ดำเนินการโต้ตอบกลับไปนะครับ
ค่ะ
เราจะปล่อยเขายิงเข้ามาฝ่ายเดียวก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ
อืม
อืมค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับท่านรัฐมนตรีองอาจครับ
ขอบคุณสำหรับเช้านี้ค่ะท่าน
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับส่วนหนึ่งอาจจะเกิน
สวัสดีครับ